รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฉบับที่ สิบสอง เศรษฐกิจด้านอุปทาน พบว่าภาพรวมขยายตัว เป็นผลมาจาก ดัชนีผลผลิตภาคบริการ ขยายตัวร้อยละ สิบแปดจุดเจ็ด จากพื้นที่อนุญาตก่อสร้างรวมภายในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรม ขยายตัวร้อยละ สิบจุดสี่ จากผลผลิตอ้อยโรงงานขยายตัว ดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรม ขยายตัวร้อยละ สองจุดเจ็ด จากการสูงขึ้นของจำนวนทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรม และจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมในจังหวัดขยายตัว เศรษฐกิจด้านอุปสงค์ พบว่าภาพรวมขยายตัว เป็นผลมาจาก ดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัว ร้อยละ หกสิบสองจุดหก จากการเบิกจ่ายงบลงทุน และงบประจำขยายตัว เป็นผลจากนโยบายติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณของจังหวัดที่มีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดัชนีการลงทุนภาคเอกชน หดตัวร้อยละ ศูนย์จุดเก้า จากจำนวนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่หดตัว ดัชนีการบริโภคภาคเอกชน หดตัวร้อยละ ยี่สิบสองจุดห้า จากจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่ และจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่หดตัว ในส่วนของด้านการเงิน พบว่าสภาพคล่องในระบบสถาบันการเงิน ด้านเงินฝากรวม หดตัวร้อยละ ศูนย์จุดสี่ เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน ในส่วนของด้านสินเชื่อรวม หดตัวร้อยละ ศูนย์จุดสาม เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน สำหรับเสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปในเดือนธันวาคม เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อนสูงขึ้น ร้อยละ หนึ่งจุดห้า สาเหตุจากการสูงขึ้นของดัชนีราคาหมวดอาหาร และเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์สูงขึ้น ด้านการจ้างงานลดลงร้อยละ ศูนย์จุดแปด เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยภาคเกษตรประสบปัญหาขาดแคลนแรงงาน สำนักงานคลังจังหวัดกาฬสินธุ์ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ขอบคุณค่ะ